โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิต การเพิ่มมูลค่า และการตลาดสินค้าเกษตรด้านพืช ให้มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมาย เน้นหนักการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดชัยนาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีจำนวน ห้ากลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ บ้านหนองคันปลัก ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท สอง วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ ตำบลคุ้งสำเภา อำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท สาม วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ บ้านหัวยางท่าฉนวน ตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท สี่ วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ บ้านพระแก้ว ตำบลแพรกศรีราชา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท ห้า วิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่ บ้านบางไก่เถื่อน ตำบลตลุก อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท รวมเกษตรกรเป้าหมายทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อย ราย พื้นที่ สองพันห้าร้อย ไร่ โดยมีระยะเวลาดำเนินการช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการส่งเสริมการผลิตข้าวพื้นนุ่ม มาตรฐานเกษตรแปลงใหญ่คุณภาพ ได้มีกิจกรรม จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการผลิตข้าวคุณภาพดี และส่งเสริมการจัดทำแปลงเรียนรู้กระบวนการผลิตข้าวพื้นนุ่มคุณภาพดี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตข้าวบริโภคคุณภาพดีของจังหวัดชัยนาท และพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตข้าวบริโภคคุณภาพดีของจังหวัดชัยนาท นอกจากนี้ แปลงปลูกข้าวของเกษตรกรทั้ง ห้า กลุ่มเป้าหมาย จะต้องผ่านการอบรมการตรวจรับรองมาตรฐาน แปลงผลิตข้าวพื้นนุ่ม เพื่อการบริโภคและส่งออก มาตรฐาน จี เอ พี การตรวจคุณภาพข้าว เจ็ด อย่าง ได้แก่ แหล่งน้ำต้องสะอาด พื้นที่ปลูกต้องไม่มีวัตถุหรือสิ่งที่เป็นอันตรายที่จะทำให้เกิดการตกค้างหรือปนเปื้อน การใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร การจัดการกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้ผลิตผลคุณภาพ การผลิตให้ปลอดจากศัตรูพืช การเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสม และการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว และการเก็บรักษาและการขนย้ายผลิตผลภายในแปลง ผลผลิตที่ได้จากกลุ่มเกษตร ประเภทข้าวพื้นนุ่ม พื้นที่เพาะปลูก รวม สองพันห้าร้อย ไร่ ได้ผลผลิตจำนวน ห้าแสนสามหมื่นห้าพันสามสิบแปด กิโลกรัม รวมยอดจำหน่าย หกล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท จากการที่เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิต การเพิ่มมูลค่าและการตลาดสินค้าเกษตรด้านพืช ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้จากการผลิตและจำหน่ายข้าว มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สามารถเป็นต้นแบบการขยายผลไปสู่ครัวเรือนที่มีความสนใจ ทำให้จังหวัดชัยนาทเป็นแหล่งผลิตข้าวปลอดภัยที่ดีต่อสุขภาพ และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค